นั่นก็คือรางวัลส่วนตัวในฤดูกาลที่จะถึงนี้ว่าพวกเขาคิดว่าใครเนี่ยจะมีโอกาสคว้ามากที่สุด
ปิดท้ายกับรางวัลส่วนตัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ เอ็น บี เอ ในฤดูกาลปกตินะครับนั่นคือรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่ายอดเยี่ยมแห่งปีหรือว่า เอ็ม วี พี เนี่ยแหละบรรดาสื่อก็ยังคงยกให้กับ
โค้ดลดราคาในเดือนสิงหาคมคือ เอช เอส Mania แปด ใส่โค้ดทุกการสั่งซื้อใน Line Official หรือเว็บไซต์ สินค้าราคาปกติลด สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าที่ลดราคาอยู่แล้วได้สิทธิ์จับรางวัลฟรีทุกเดือน ใส่โค้ดทุกการสั่งซื้อเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง twenty-three Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมิตูกับมิเด้ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ เรายังคงอยู่กันที่การคาดการณ์ของบรรดาสื่อ ซึ่งก็กลายเป็นธรรมเนียมไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือรางวัลส่วนตัวในฤดูกาลที่จะถึงนี้ว่าพวกเขาคิดว่าใครเนี่ยจะมีโอกาสคว้ามากที่สุด และมิเน่เนี่ยจะเลือกใครเรามารอติดตามชมกันค่ะ
ขอเริ่มกันที่รางวัล rookie ยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับบรรดาสื่อส่วนมากต่างก็ยกให้กับเชตโฮมเกรนของ โอ เค ซี Thunder เป็นอันดับหนึ่งที่ แปดสิบ คะแนน และก็ตามมาด้วยอันดับสองนะครับที่ถือว่าสูสีมากๆเลยอย่างวิกเตอร์เวมเบนยามาของซานแอนโทนิโอสเปอร์ที่ เจ็ดสิบเจ็ด คะแนน และอันดับ สาม ก็คือสกูตเฮนเดอร์สันของ Portland Trail Blazers นะครับนี่คือ draft อันดับ สาม ด้วยคะแนน ห้าสิบสาม คะแนน นี่คือ top three ที่บรรดาสื่อส่วนมากเลือกเข้ามา ในจุดนี้เนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าบรรดาสื่อเนี่ยเขาก็มองนะครับว่าเชตโฮมเกรนที่ในฤดูกาลที่ผ่านมาเจออาการบาดเจ็บรบกวนไม่ได้ลงสนามทำการแข่งขัน แต่พอหลังจากที่ฟื้นฟูการบาดเจ็บเสร็จสิ้นเนี่ยนะครับเขาก็เชื่อเหลือเกินว่าตัวของเชตโฮมเกรนเนี่ยจะต้องมีการซ้อมอย่างหนักแน่นอน รวมถึงการเพิ่มความแข็งแกร่งของร่างกาย เพราะว่าเพื่อนๆลองดูสภาพร่างกายของตัวเขาในการแข่งขันซัมเมอร์ลีกสิครับดูมีความแข็งแกร่งดูมีความกำยำเพิ่มขึ้นนะครับแตกต่างกับตอนที่เขาเพิ่ง draft เข้ามาสู่ลีกซึ่งเชื่อเหลือเกินว่าจะทำให้เชตโฮมเกรนเนี่ยมีความได้เปรียบ rookie ที่เพิ่งเข้ามาตามปกตินะครับทำให้สื่อเนี่ยเลือกตัวของเชตมากกว่าตัววิกเตอร์เวมเบนยาม่าหรือว่าจะเป็นสกูตเฮนเดอร์สันก็ตามแต่ถ้าเกิดถามแอดมินนะครับส่วนตัวขอเลือกวิกเตอร์เวมเบนยาม่า rookie เอเลี่ยนของซานแอนโทนิโอสเปอร์เนี่ยแหละครับเชื่อเหลือเกินว่าในช่วง สาม เดือนที่เหลืออยู่ตั้งแต่ที่แข่งซัมเมอร์ลีกเสร็จสิ้นเขาน่าจะเพิ่มความแข็งแกร่งและทำให้พวกเราเข้าสู่ฤดูกาลจะได้เห็น play มหัศจรรย์นะครับจากผู้เล่นที่ตัวสูงและมีความคล่องมีทักษะเกินตัวขนาดนี้เดี๋ยวเรามารอลุ้นไปด้วยกันไปต่อที่รางวัลต่อไปนะครับรางวัลผู้เล่นสำรองยอดเยี่ยมแห่งปีบรรดาสื่อส่วนมากยกให้ chris Paul เป็นอันดับหนึ่งนะครับของ Golden State Warriors ที่ สี่สิบสอง คะแนนอันดับสองรองลงมาเป็นออสตินรีฟของ แอล เอ Lakers นะครับสื่อให้ สามสิบ คะแนนถือว่าเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าส่วนตัวแอดมินก็มองว่าออสตินรีฟน่าจะเป็นตัวจริงมากกว่า และอันดับ สาม ครับพวกเขายกให้กับรัสเซลเวสต์บรูกของ แอล เอ Clippers ที่ ยี่สิบหก คะแนน พอเห็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับจึงเชื่อเหลือเกินว่าบรรดาสื่อเนี่ยเขาก็เชื่อนะครับว่า Golden State Warrior น่าจะใช้ Chris Paul ในฐานะตัวสำรองทีเด็ด ซึ่งประโยชน์ส่วนหนึ่งนะครับที่ Golden State Warrior ถ้าเกิดใช้ Chris Paul ในฐานะตัวสำรอง นั่นหมายความว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถถนอมสภาพร่างกายของ Chris Paul นะครับเฝ้าระวังจำนวนนาทีในการลงสนาม แล้วค่อยเอาไปใช้ในช่วง Play-off แบบเต็มๆ นี่คือสิ่งที่คาดว่า Golden State Warrior น่าจะทำกับ Chris Paul ในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับถือว่าเป็นฤดูกาลที่ สิบเก้า ในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของ Chris Paul แต่ถ้าเกิดเขาลงในฐานะตัวสำรองนี่ถือว่าเป็นฤดูกาลแรกในชีวิตของ Chris Paul เลย ในส่วนของออสตินรีฟนะครับส่วนตัวแอดมินคิดว่าเขาน่าจะเป็นตัวจริง ดังนั้นในจุดนี้จึงคิดต่างกับบรรดาสื่อของบ้านเขา อันดับ สาม อย่างรัสเซลเวสต์บรูกนี่ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับเพราะว่ารัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยถือว่ามีประสบการณ์แล้วนะครับในฐานะตัวสำรอง เขาสามารถปรับทัศนคติ สามารถปรับการเล่นของตัวเองในฐานะตัวสำรองได้แล้วเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ทำผลงานได้ดีนะครับอยู่กับ แอล เอ Clippers ก็มีความสุขเล่นเข้ากับพอลจอร์จเล่นเข้ากับคาวายเลเนอร์ดได้เป็นอย่างดี แต่เกิดยังมีผลงานต่อเนื่องตลอดทั้งฤดูกาลรัสเซลเวสต์บรูกก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าสนใจ แต่ส่วนตัวแอดมินเนี่ยถ้าเกิดให้เลือกนะครับในจุดนี้คิดตรงกับบรรดาสื่อของบ้านเขานั่นคือขอเลือก Chris Paul แม้ว่าตัวของ Chris Paul จะไม่เคยมีประสบการณ์ในฐานะตัวสำรองก็ตาม แต่ด้วยประสบการณ์และศักยภาพในการเล่นครับจึงเชื่อเหลือเกินว่าเขาน่าจะเป็นสำรองทีเด็ดให้กับ Golden State Warrior ได้แบบสบายๆ และก็น่าจะมีผลงานเข้าตามีโอกาสรับรางวัลนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตก็เป็นไปได้ ไปต่อที่รางวัลที่ สาม นะครับรางวัลโค้ชยอดเยี่ยมแห่งปี บรรดาสื่อยกให้กับมาร์คแดกโนของ โอ เค ซี Thunder นะครับเป็นอันดับหนึ่งที่ ห้าสิบแปด คะแนน รองลงมาเป็นเอริกสโปรสตานะครับหัวหน้าโค้ชของ Miami Heat ที่ สี่สิบสอง คะแนน และอันดับ สาม ก็คือไมเคิลมาโลนนะครับหัวหน้าโค้ชของ Denver Nuggets ทีมแชมป์ปีล่าสุดที่ สิบแปด คะแนน ขอพูดถึงมาร์คแดกโนก่อนนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาจริงๆแล้วตัวของมาร์คแดกโนเนี่ยเข้าสู่รอบสุดท้ายในการเสนอชื่อลุ้นรางวัลคว้าโค้ชยอดเยี่ยมแห่งปีด้วย แต่ในท้ายที่สุดก็ต้องยกให้กับไมค์บราวน์จริงๆนะครับเพราะว่าไมค์บราวน์เนี่ยสามารถพา Sacramento Kings เข้าสู่เพลย์ออฟได้สำเร็จ หลังจากที่รอคอยมากว่า สิบหก ปีติดต่อกันนะครับก็ต้องชื่นชมผลงานของไมค์บราวน์จริงๆ แต่หากเพื่อนๆมองลึกลงไปเนี่ยผลงานของมาร์คแดกโนเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีมากๆแล้วนะครับจากฤดูกาลที่ไม่มีทั้งเชตโฮมเกรนไม่มีทั้งเซนเตอร์ธรรมชาติตัวสูงใหญ่คอยช่วยป้องกันคอยช่วย rebound ในท้ายที่สุดพวกเขาสามารถเอาชนะได้ถึง สี่สิบ เกมนะครับแพ้ไป สี่สิบสอง ตกรอบในช่วงการแข่งขันเพลย์อินก็ตามแต่ในภาพรวมทั้งหมดก็ถือว่าทำได้ดีมากๆแล้ว มีผลงานชนะมากกว่าในฤดูกาลก่อนหน้านี้ถึง สิบหก เกม ดังนั้นจึงอย่าแปลกใจว่าทำไมฝ่ายบริหารของ โอ เค ซี Thunder เนี่ยจึงมีการต่อสัญญาให้กับมาร์คแดกโนเป็นที่เรียบร้อย ถ้าเกิดในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยเขาสามารถนำทีมเข้าสู่เพลย์ออฟได้สำเร็จนะครับดีไม่ดีมาร์คแดกโนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะคว้ารางวัลโค้ชยอดเยี่ยมแห่งปีได้ ในส่วนของเอริกสโปรสตานะครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยเป็นฤดูกาลที่ สิบหก ในชีวิตการเป็นหัวหน้าโค้ชของเขากับ Miami Heat เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าตัวเขาเนี่ยสามารถนำ Miami Heat เข้าสู่ เอ็น บี เอ Finals ได้ถึง หก ครั้ง และก็สามารถคว้าแชมป์ได้ สอง ปีติดนะครับในปี สองพันสิบสอง กับปี สองพั พันสิบสาม เป็นหนึ่งใน สิบห้า สุดยอดโค้ชตลอดกาลฉลองครบรอบ เจ็ดสิบห้า ฤดูกาลของ เอ็น บี เอ แต่ใครจะเชื่อว่าเขาไม่สามารถคว้ารางวัลโค้ชยอดเยี่ยมแห่งปีได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว นี่คือสิ่งที่บรรดาสื่อและก็แฟนๆหลายต่อหลายคนเนี่ยต่างก็สงสัยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเอริก สโปรสตาดังนั้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยถ้าเกิดในท้ายที่สุดพวกเขาสามารถเอาตัวเดเมียน ลิลเลอร์ดเข้ามาร่วมงานกับจิมมี่บัตเลอร์และก็แบมอเดบโยได้ทำให้ไมอามี่ฮีทมีฤดูกาลที่สุดยอดอีกครั้งหนึ่ง ตัวของเอริก สโปรสตาก็มีลุ้นแน่นอนครับ ในส่วนของไมเคิลมาโลนนะครับหัวหน้าโค้ชของ Denver nuggets ทีมแชมป์ปีล่าสุด บรรดาสื่อเนี่ยเขาอาจจะมองว่า Denver nuggets เนี่ยเป็นทีมที่ดีอยู่แล้วเป็นทีมระดับแชมป์ผลงานการโค้ชของไมเคิลมาโลนเนี่ยเลยอาจจะโดนมองข้ามไปสักหน่อยทำให้คะแนนในภาพรวมของตัวเขาอยู่ที่เพียงแค่ สิบแปด คะแนนเท่านั้นเองนะครับแต่สำหรับรางวัลนี้เนี่ยถ้าเกิดถามแอดมินส่วนตัวก็คิดเหมือนกับบรรดาสื่อทางบ้านเขานะครับขอเลือกมาร์คแดกโนดหัวหน้าโค้ชของ โอ เค ซี Thunder น่าจะมีโอกาสแล้วล่ะครับเพราะว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยโอ้โหขุมกำลังอยู่กันครบเลยนะครับมีทั้งเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ผู้เล่นที่ติด All เอ็น บี เอ แล้วติด All Star แล้วด้วยได้เชตโฮมเกรนกลับมาดังนั้นพวกเขาเนี่ยจะต้องลุ้นเข้าสู่เพลย์ออฟให้ได้สถานเดียว ถ้าเกิดทำได้มาร์คแดกโนดก็มีโอกาสครับ ไปต่อกันที่รางวัลต่อไปเลยนะครับ รางวัลผู้เล่นพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยมแห่งปี บรรดาสื่อยกให้กับ Cade คันนิงแฮมเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ด้วยคะแนนสูงถึง แปดสิบเอ็ด คะแนน รองลงมาอันดับ สอง เป็นจาบารีสมิธจูเนียร์นะครับของ Houston Rockets ที่ ยี่สิบห้า คะแนน และอันดับ สาม ก็คือเอเวนโมบรีของ Cleveland Cavaliers ครับ ยี่สิบสอง คะแนน Cade คันนิงแฮมในฤดูกาลที่ผ่านมาตัวของเขาเจอปัญหาอาการบาดเจ็บที่บริเวณกระดูกหน้าแข้งซ้ายนะครับต้องทำการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บทำให้เจ้าตัวสามารถลงสนามทำการแข่งขันได้เพียง สิบสอง เกม แต่ สิบสอง เกมที่ตัวของ Cade ลงสนามเขาทำผลงานได้ดีเลยทีเดียว ค่าเฉลี่ยในการเล่นสูงถึง สิบเก้าจุดเก้า แต้มต่อเกม หกจุดสอง รีบาวด์แล้วก็ หก แอสซิสต์ดังนั้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับเป็นฤดูกาลที่ สาม ในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของ Cade คันนิงแฮมเองนั่นหมายความว่าจบฤดูกาลปุ๊บเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะเจรจาต่อสัญญาฉบับที่ สอง ของตัวเองกับทางทีมออกไป ดังนั้นมีเท่าไหร่เนี่ยต้องเค้นต้องโชว์ผลงานออกมาให้อย่างเต็มที่เลยนะครับประกอบกับตัวของ Cade คันนิงแฮมเองเนี่ยก็ต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเอง ว่าเขาก็มีผลงานสมกับเป็นอดีตดราฟต์อันดับหนึ่งเช่นเดียวกันนะ ไม่ได้แตกต่างกับจาบรีสมิธจูเนียร์รวมไปถึงเอเวนโมบรีเลยนะครับทั้งสองคนนี่คืออดีตดราฟต์อันดับสามนะครับแต่คนละปีปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับปี สองพันยี่สิบสอง แต่สำหรับรางวัลนี้เนี่ยถ้าเกิดถามแอดมินนะครับส่วนตัวขอเลือกมิเคลบริจิตของ Brooklyn Nets เนี่ยแหละครับย้อนกลับไปตอนที่มิเคลบริจิตเขาอยู่กับ Phoenix Suns ตอนนั้นเนี่ยเป็นออปชั่นสามบางทีก็เป็นออปชั่นสี่ด้วยนะครับค่าเฉลี่ยในการทำแต้มของตัวเขาเนี่ยตกแล้วเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบเจ็ด แต้มต่อเกม แต่หลังจากที่อยู่ในแพ็กเกจการเทรดของเควินดูแรนต์นะครับตัวของมิเคลบริจิตกลายเป็นออปชั่นหลักของทางทีม Brooklyn Nets และเพื่อนๆลองดูผลงานของตัวเขา ยี่สิบเจ็ด เกมในฤดูกาลปกติกับ Brooklyn Nets สิครับค่าเฉลี่ยสูงถึง ยี่สิบหกจุดหนึ่ง แต้มต่อเกมนี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับแม้ว่าเข้าสู่เพลย์ออฟจะมีผลงานที่ตกลง แต่ในภาพรวมทั้งหมดการเล่นในเพลย์ออฟก็ยังมีผลงานการทำแต้มดีกว่าในสมัยที่มิเคลบริจิตเขาอยู่กับ Phoenix Suns ด้วยซ้ำไป ดังนั้นแอดมินจึงเชื่อเหลือเกินนะว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยผลงานของมิเคลบริจิตจะต้องดีขึ้น การเล่นร่วมกับ Brooklyn Nets แบบเต็มๆทั้งฤดูกาลนะครับเข้าใจระบบการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมทุกคน เราน่าจะได้เห็นผลงานที่ทำให้ตัวของเขามีลุ้นติด All Star ครั้งแรกในชีวิตก็เป็นไปได้ จึงคิดว่ามิเคลบริจิตเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะคว้ารางวัลผู้เล่นพัฒนาฝีมือยอดเยี่ยมแห่งปีมาครอง ไปต่อกันที่รางวัลผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับบรรดาสื่อส่วนมากยกให้เจเรนแจ็กสันจูเนียร์เป็นอันดับหนึ่งที่ ห้าสิบสี่ คะแนน รองลงมาอันดับ สอง เป็นแบม อเดบโยนะครับที่ ยี่สิบหก คะแนน และอันดับ สาม ก็คือยานิส อันเดติกุมโปที่ ยี่สิบเอ็ด คะแนนครับในฤดูกาลที่ผ่านมาตัวของเจเรนแจ็กสันจูเนียร์เนี่ยเขาพลาดการลงสนามช่วง สิบห้า เกมแรกของฤดูกาลนะครับเนื่องจากอาการบาดเจ็บ แต่หลังจากที่ตัวของเขากลับมาลงสนามทำการแข่งขันได้เพื่อนๆลองดูผลงานการเล่นเกมรับของเมมฟิสกริซลี่สิครับดูดีขึ้นเยอะเลยกลายเป็นทีมที่มีการเล่นเกมรับในภาพรวมเป็นอันดับ สอง ของลีกโดยการเล่นเกมรับป้องกันปากห่วงของเจเรนแจ็กสันจูเนียร์คนนี้เนี่ยแหละครับค่าเฉลี่ยในการบล็อกของตัวเขาสูงถึง สาม ครั้งต่อเกมนี่ถือว่าสูงที่สุดในฤดูกาลที่ผ่านมา ดังนั้นในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยถ้าเกิดเจเรนแจ็กสันจูเนียร์ยังคงทำผลงานการเล่นเกมรับได้แบบนี้นะครับตัวของเขาก็ยังคงมีโอกาสแน่นอน มีโอกาสที่จะคว้ารางวัลเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปี สอง สมัยติด ในส่วนของแบม อเดบโยกับยานิส อันเดติกุมโปนะครับสองคนนี้เนี่ยทุกคนก็ทราบกันดีว่าคือหัวใจในการเล่นเกมรับของทั้งทีมต้นสังกัด จุดเด่นของทั้งสองคนคล้ายๆกันนะครับนั่นคือความสม่ำเสมอและก็การลงสนามการเล่นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้การเล่นเกมรับในภาพรวมของทีมพวกเขาเองเนี่ยดีวันดีคืนเลยนะครับนี่คือจุดเด่นของทั้งสองคน แต่ถ้าเกิดถามแอดมินนะครับว่าในรางวัลนี้เนี่ยอยากจะเลือกใคร ส่วนตัวขอยกให้กับแอนโทนีเดวิสจริงๆแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆที่ติดตามแอนโทนีเดวิสมาโดยตลอดเนี่ยจะทราบดีเลยนะครับว่าแอนโทนีเดวิสเนี่ยเขาคือหนึ่งคนที่เล่นเกมรับดีมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการ rebound ทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับการบล็อกการป้องกันปากห่วง การคุมพื้นที่ในโซนข้างในของตัวเองเนี่ยนะครับเรียกว่าทำได้ดีจริงๆ เป็นกุญแจสำคัญในความสำเร็จของ แอล เอ Lakers ในช่วงเพลย์ออฟที่ผ่านมาที่เจอกับ Memphis Grizzlies เนี่ยการเล่นเกมรับของตัวเขาเนี่ยดูดีดูข่มกว่าเจเรนแจ็กสันจูเนียร์ด้วยซ้ำไป แต่ติดอยู่แค่เรื่องเดียวเท่านั้นเองครับสำหรับแอนโทนีเดวิสนั่นคือความสม่ำเสมอในการลงสนามในการเล่นต่างๆ เนื่องจากตัวของเขามักจะเจอปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวน ถ้าเกิดในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับเขาไม่เจอปัญหาอาการบาดเจ็บเพราะเราเห็นเลยว่าในช่วงปิดฤดูกาลนี้แอนโทนีเดวิสมีการเสริมความแข็งแกร่งของร่างกายอย่างต่อเนื่องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ weight training หรือว่าจะเป็นการชกมวยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ มันจะทำให้สภาพร่างกายของแอนโทนีเดวิสเนี่ยพร้อมทันทีที่ฤดูกาลเปิด ดังนั้นจึงเชื่อเหลือเกินว่าแอนโทนีเดวิสเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะคว้ารางวัลเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีครั้งแรกของตัวเองมาครอง ปิดท้ายกับรางวัลส่วนตัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ เอ็น บี เอ ในฤดูกาลปกตินะครับนั่นคือรางวัลผู้เล่นทรงคุณค่ายอดเยี่ยมแห่งปีหรือว่า เอ็ม วี พี เนี่ยแหละบรรดาสื่อก็ยังคงยกให้กับนิโคลาโยคิชแชมป์และก็ Finals เอ็ม วี พี ปีล่าสุดนะครับที่ เจ็ดสิบเจ็ด คะแนนเป็นอันดับหนึ่ง รองลงมาเป็นยานิส อันเดติกุมโปนะครับเป็นอันดับ สอง ที่ ห้าสิบแปด คะแนน และอันดับ สาม ก็คือลูกาดอนชิกของ Dallas Mavericks เนี่ยแหละครับที่ สามสิบเอ็ด คะแนน พอได้ยินรายชื่อ สาม คนนี้เนี่ยก็เชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนๆหลายต่อหลายคนไม่ได้มีความประหลาดใจแต่อย่างใด เพราะว่าทั้ง สาม คนนี้คือสุดยอดจริงๆนะครับของลีกในปัจจุบัน ในส่วนของนิโคลาโยคิชนาทีนี้เนี่ยในฐานะที่เขาเป็นแชมป์นะครับเป็น Finals เอ็ม วี พี ยังไงก็คือนักกีฬาที่ดีที่สุดของลีกในเวลานี้ ถ้าเกิดฤดูกาลที่จะถึงนี้เขายังคงมีผลงานแบบที่พวกเราได้เห็น ก็เชื่อเหลือเกินว่าเตรียมตัวรอรับรางวัล เอ็ม วี พี ครั้งที่ สาม ในชีวิตของตัวเองได้อย่างแน่นอนสำหรับยานิส อันเตติกุมโปในช่วงปิดฤดูกาลนี้เนี่ยเขาพลาดการลงสนามทำการแข่งขัน FIBA World Cup นะครับเนื่องจากเจ้าตัวไปผ่าตัดสองกล้องรักษาอาการบาดเจ็บที่เข่า แต่เชื่อเหลือเกินว่าอาการบาดเจ็บที่เข่าครั้งนี้เนี่ยยังไงก็หายก่อน training camp เปิดแน่นอน เปิดฤดูกาลมาไม่น่าจะมีปัญหากับการเล่นแต่อย่างใด หลังจากที่ตกเพลย์ออฟรอบแรกมานะครับสร้างความผิดหวังสร้างความเซ็งสร้างความหงุดหงิดให้กับตัวยานิสเหลือเกิน เราอาจจะได้เห็นการระเบิดผลงานนะครับทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับของยานิสพาทีมมิลวอกกี้บัคส์พังงาดขึ้นมาอีกครั้งก็เป็นไปได้ เขาก็มีโอกาสที่จะลุ้นรางวัล เอ็ม วี พี อีกครั้งหนึ่งเช่นเดียวกัน ในส่วนของลูกาดอนชิชนะครับทุกคนทราบกันดีว่าตัวของเขาเนี่ยมีศักยภาพในการเล่นขนาดไหนมีความมหัศจรรย์ขนาดไหน ตั้งแต่ฤดูกาลก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็เป็นหนึ่งในรายชื่อที่จะลุ้น เอ็ม วี พี ตลอดเวลาเลย และก็เชื่อเหลือเกินว่าในอนาคตต่อไปยาวๆนะครับยังไงก็มีรายชื่อของลูก้าลุ้น เอ็ม วี พี แทบจะทุกฤดูกาลอย่างแน่นอน ผลงานส่วนตัวของลูก้าเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไม่มีใครสงสัยความสามารถของตัวเขานะครับแต่สิ่งเดียวที่ยังทำให้ตัวเขาไม่สามารถคว้ารางวัล เอ็ม วี พี มาครองได้สักทีเนี่ยนั่นเป็นเพราะว่าอันดับความสำเร็จของทีม Dallas Mavericks เนี่ยแหละครับถ้าเกิดในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยตัวของลูก้าสามารถนำทีม Dallas อยู่ใน top สามของลีกได้ เขาก็มีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับที่จะลุ้น เอ็ม วี พี ครั้งแรกในชีวิต แต่ถ้าเกิดถามแอดมินนะครับสำหรับรางวัล เอ็ม วี พี ในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยส่วนตัวขอเลือกเจสันเททัมของ Boston Celtics เนี่ยแหละครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยเป็นฤดูกาลที่ เจ็ด ในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของเจสันเททัมเอง ประสบการณ์ความสามารถความแข็งแกร่งประสิทธิภาพต่างๆในการเล่น เขาเคยทะลุไปจนถึง เอ็น บี เอ Finals มาแล้วนะครับเรียกว่าประสบการณ์เนี่ยเพียบพร้อมจริงๆ ค่าเฉลี่ยในการทำแต้มของตัวเองก็เพิ่มขึ้นทุกปี การลงสนามก็มีความต่อเนื่อง ไฟในการต่อสู้หลังจากที่ผิดหวังมาครั้งแล้วครั้งเล่านะครับจึงเชื่อเหลือเกินว่าในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยเราน่าจะได้เห็นการระเบิดผลงานขั้นสุดยอดนะครับของเจสันเททัมแอดมินจึงขอเลือกเจสันเททัมเนี่ยแหละครับมีโอกาสลุ้นคว้ารางวัล เอ็ม วี พี ของตัวเองมาครอง
และนี่ก็คือการคาดการณ์ก่อนที่ฤดูกาลจะเปิดนะคะ เดี๋ยวพอฤดูกาลเบรกในช่วงออสตาเนี่ยเรามาทำกันอีกครั้งนึงค่ะ ในช่วงนั้นน่าจะได้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น
อืม
แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดอย่างไรบ้างคะ ในแต่ละรางวัลเพื่อนๆคิดว่าใครมีโอกาสที่จะคว้ามากที่สุด คอมเมนต์มาคุยกันนะคะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สูงๆอย่าลืม subscribe ค่ะที่โลโก้ ยี่สิบสาม Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือที่เด็ดของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
จับตามากที่สุดรางวัล เอ็ม วีพี
เอ็มวี พี